ไอ้นายเองสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีสาระจากคลิปเนาะ จังหวัดนครราชสีมาเรา หรือว่าโคราชบ้านเองเนี่ย หลายคนก็อาจจะรู้แล้วว่ามี สามสิบสอง อำเภอ แต่ใน สามสิบสอง อำเภอเนี่ยก็อาจจะมีหลายอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ว่า สามสิบสอง อำเภอเนี่ยมีอำเภออะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ไอ้นายจะมาไล่ทั้ง สามสิบสอง อำเภอเลยว่ามีอำเภออะไรบ้าง อำเภอแรก อำเภอเมืองนครราชสีมา สอง คอนบุรี สาม เสิงสาง สี่ อำเภอคง ห้า อำเภอบ้านเหลื่อม หก จักราช เจ็ด โชคชัย แปด ด่านขุนทด เก้า โนนไทย สิบ โนนสูง สิบเอ็ด ขามสแกแสง สิบสอง บัวใหญ่ สิบสาม ประทาย สิบสี่ ปักธงชัย สิบห้า พิมาย สิบหก ห้วยแถลง สิบเจ็ด ชุมพวง สิบแปด สูงเนิน สิบเก้า ขามทะเลสอ ยี่สิบ สีคิ้ว ยี่สิบเอ็ด ปากช่อง ยี่สิบสอง หนองบุญมาก ยี่สิบสาม แก่งสนามนาง ยี่สิบสี่ โนนแดง ยี่สิบห้า วังน้ำเขียว ยี่สิบหก เทพารักษ์ ยี่สิบเจ็ด เมืองยาง ยี่สิบแปด พระทองคำ ยี่สิบเก้า ลำทะเมนชัย สามสิบ บัวลาย สามสิบเอ็ด ศรีดา และ สามสิบสอง เฉลิมพระเกียรติ นี่ก็เป็นทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาเรา ใครอยู่อำเภอไหน ตำบลไหน ก็ทักทายกันเข้ามาได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปจังหวัดอะไรก็คอยติดตามครับ